สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สองดาวรุ่งอาเซียนโชว์ศักยภาพในทีมเยาวชนของแมนยู ซิวาแม็กแซนนะครับเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยU17 ปีส่วนจริยัตชาร์ตยังไม่ตัดสินใจ สองนักเตะเยาวชนจากอาเซียนของเรานะครับสร้างชื่อเสียงให้กับภูมิภาคหลังโชว์ฝีเท้าในทีมเยาวชนของสโมสรชื่อดังอย่างแมนยู ได้แก่ซิวาแม็กแซนลูกครึ่งไทยแซมเบียและจริยา ชาร์ตลูกครึ่งเวียดนามปากีสถาน ส่วนซิวาแม็กแซนในวัย 14 ปีกองหน้าดาวรุ่งสังกัดทีมรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีเกิดที่ประเทศอังกฤษมีคุณพ่อเป็นชาวแซมเบีย เป็นนักฟุตบอลอาชีพในเวลส์และคุณแม่เป็นชาวอังกฤษเชื้อสายไทยทำให้ตัวมีสิทธิ์ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษแซมเบียและไทยแต่ปัจจุบันน้องได้ตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีและเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันในศึก AFC U17 ปีในเดือนเมษายน ขณะที่จริยาชาร์ตนะครับในวัย 16 ปีก่อนหน้าอีกรายสังกัด ทีมรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีที่ประเทศออสเตรเลียโดยมีคุณพ่อเป็นชาวปากีสถานและคุณแม่เป็นชาวเวียดนามทำให้เจ้าตัวมีสิทธิ์ลงเล่นให้กับทีมชาติปากีสถานเวียดนามและออสเตรเลียและอังกฤษ แต่ปัจจุบันยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติใด อย่างไรก็ตามเจ้าตัวมีการสูงที่จะถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีในอนาคต ตอนนี้ซิวาแม็กซานและจริยาชาร์ตเป็นเพื่อนร่วมสโมสรแมนยูแต่เล่นกันคนละรุ่นเยาวชนโดยทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันและติดตามกันบนอินสตาแกรม การปรากฏตัวของนักเตะเยาวชนเชื้อสายอาเซียนในสโมสรระดับโลกอย่างแมนยูถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นหลังในภูมิภาคได้เดินตามรอยเท้านะฮะสุดๆ คู่แข่งไทยสุดช็อกซาอุU17 ปีโดนอาเซียนถล่มยับ 4-0 ว้ายคือเป็นจังสัน ทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับชุดU17 ปีทีมแข่งจากตะวันออกกลางคู่แข่งร่วมสายทีมชาติไทยU17 ปีและเป็นเจ้าภาพในการ ทำศึกชิงแชมป์เอเชียที่จะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 3 เมษายนนี้ ลงอุ่นเครื่องนัดล่าสุดนะครับพบกับทีมแชมป์อาเซียนอย่างทีมชาติออสเตรเลียU17 ปี ซึ่งออสเตรเลียเป็นแชมป์อาเซียนล่าสุด หลังโดนจุดโทษชี้ขาดชนะทีมชาติไทยU17 ปีไปอย่างหวุดหวิดปรากฏว่าแชมป์อาเซียนทำเอาเจ้าภาพศึกชิงแชมป์เอเชียอย่างซาอุดิอาระเบีย U17 ปีมีช็อกกันเลยทีเดียวเมื่อแชมป์อาเซียนไล่ถลุงอัดเอาชนะซาอุดิอาระเบีย U17 ปีไปถึง 4-0 ฉะนั้นเป็นการส่งสัญญาณทีมอย่างออสเตรเลียที่เล่นกับทีมชาติไทย U17 ปีได้อย่างสูสีคู่ขี้กันในรอบชิงชนะเลิศชิงแชมป์อาเซียนสามารถถล่มยับเอาชนะซาอุดิอาระเบียไปถึง 4-0 เป็นการส่งสัญญาณถึงทีมชาติไทยว่าสามารถสู้ได้ โดยในรายการนี้หากทีมชาติไทยสามารถผ่านจากรอบแบ่งกลุ่มทะลุเข้ารอบต่อไป จะคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลโลกรุ่นอายุ 17 ปีทันทีแต่นี้ตามจังศึกทีมชาติไทย U17 ปีภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภ เตรียมลุยสู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 20 เมษายน สำหรับทีมชาติไทย U17 ปีอยู่ในกลุ่มเอร่วมสายกับ เจ้าภาพซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถานและจีนโดยจะคัดเอาทั้งหมด 8 ทีมจาก 16 ทีมไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์โลก U17 ปีที่ประเทศกาตาร์ในระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะครับ อ่านแล้วน้ำตาคลอไมคอนโพสต์ซึ้งถึงประเทศไทยจากอะคาเดมี่แดนสยามเซ็นสัญญาประวัติศาสตร์บาเยิร์น ไม่ลืมประเทศไทย แฟนๆอาจจะร้องไห้ก็ได้นะครับโอ้โหไมคอนคาร์โดโซนะครับ รู้บุญคุณประเทศไทยของเรา และจากไมคอนคาร์โดโซสร้างประวัติศาสตร์เป็นเยาวชนจากประเทศไทยคนแรกในประวัติศาสตร์เซ็นสัญญาอาชีพร่วมกับทีมไบเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยแข้งทักษะเชิงสูงในวัย 16 ปีลูกชายแท้ๆ ของดักลาสคาร์โดโซกองหน้าชาวบราซิลที่เดินทางมาค้าแข้งในศึกไทยลีกกับหลายสโมสร ย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยตามคุณพ่อตั้งแต่อายุ2 ขวบ จนสามารถพูดภาษาไทยได้อย่างชัดแจ๋วว่าแม่นคนไทย ด้วยสำเนียงราชบุรีจากการเซ็นสัญญาประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ของไมคอนคาร์โดโซเจ้าตัวก็โพสต์ข้อความอย่างสุดซึ้งถึงประเทศไทยระบุไว้ว่า ก่อนอื่นเลยฉันอยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงทำในชีวิตของฉันและตอนนี้ผมได้เซ็นสัญญากับไบเยิร์นมิวนิกแล้ว ผมรู้สึกมีความสุขและภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นนักเตะของสโมสรแห่งนี้ ผมอยากขอบคุณครอบครัวที่คอยสนับสนุนผมสอนผมในทางที่ถูกต้องและดูแลผมหากไม่มีพวกเขาผมคงมาอยู่ในจุดนี้ไม่ได้การได้เซ็นสัญญาครั้งนี้เหมือนกับความฝันที่เป็นจริงผมอยากขอบคุณ STB Academy สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง และที่ลืมไม่ได้ขอบคุณคนไทยทุกคนที่ดูแลผมและเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณประเทศไทยที่ดูแลผมนะครับรักประเทศไทย สำหรับไมเคิลคาร์โดโซนะครับเป็นนักฟุตบอลเยาวชนของ STB Academy ซึ่งเป็น Academy ชื่อดังของประเทศไทยซึ่งเขาฝึกฟุตบอลอยู่ที่นั่นและเรียนอยู่ที่นั่นซึ่งเป็นพันธมิตร ด้านการพัฒนาลูกหนังระดับเยาวชนของไบเยิร์นมิวนิกในประเทศไทยกระทั่งถูกจับเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิกรุ่น U17 ปีอย่างเป็นทางการนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับไม่ได้ติดทีมชาติไทยของเราแน่นอนนะครับล่าสุดนะครับน้องถือสัญชาติบราซิลโปรตุเกสนะครับต่อไปนี้ถ้าหากน้องขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ได้นะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับก็คงจะเลือกติดทีมชาติโปรตุเกสหรือไม่ก็บราซิลในท้ายที่สุดนะครับส่วนทีมชาติไทยของเราก็เป็นคนฟูมฟักเป็นจุดเริ่มต้นนะครับก็ถือว่าสุดยอด งานเข้าด่วนสองแข้งตัวเก่งทีมชาติไทยU17 ปีเจ็บหนักถอนตัวพลาดลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย ตามจังศึกทีมชาติไทยชุดU17 ปีนะครับภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภที่ตอนนี้อยู่ในระหว่างการเตรียมความพร้อมก่อนลุยสู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 20 เมษายน ล่าสุดนะครับการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยU17 ปีที่แคมป์ PTT ระยองปรากฏว่าวชิรวิทย์คู่วงวัฒนาเสรีห้องเครื่องตัวเก่งจากสวนกุหลาบมีการบาดเจ็บข้อเท้าพลิกจากการฝึกซ้อมไม่สามารถลงทีมอุ่นเครื่องในนัดที่ผ่านมาได้เต็มตัวเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านช่วงสายวันนี้แล้วเนื่องจากต้องกลับมารักษาอาการบาดเจ็บทำให้หลุดทีมชาติชุดนี้ไปเป็นที่หลุดแล้วเป็นรายแรก เช่นเดียวกับมือเซฟจุดโทษหัวฟูปิยวัฒน์ จงมงคลเสถียรในทวารสวนกุหลาบที่ต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านเหมือนกันหลังหลุดทีมชาติเป็นรายที่2นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับให้กำลังใจกับทั้งสองคนกลับมาพิสูจน์ตัวเองครั้งกับทัวร์นาเมนต์แมตช์ต่อไป สำหรับทีมชาติไทยU17 ปีนะครับอยู่ในกลุ่ม A ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพอุซเบกิสถานและจีนโดยจะคัดเอาทั้งหมด8ทีมจาก16ทีมไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์โลกU17 ปีที่ประเทศกาตาร์ในระหว่างที่5ถึงวันที่7พฤศจิกายนนี้นะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่26กุมภาพันธ์นะครับ